สำหรับ EP นี้ครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับ การตัดต่อ คลิปวิดีโอด้วยมือถือโดยผ่านโปรแกรม KineMaster นะครับผม ตัวนี้เราจะมาแก้ไขงานเก่าครับผมโดยการ ใส่เสียง ซาวเข้าไปนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมจะสอนวิธีการใส่เสียงนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู การทำกันเลยครับผมก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ KineMaster ใช่ไหมครับแล้วก็ไป ดูเมนูด้านขวาครับเป็นเมนูที่ว่าคลิปที่เรา เคย ทำมาแล้วครับผม ก็จะมีแต่ละคลิปที่เรา ทำอยู่นะครับผมลักษณะนั้นถ้าตั้งชื่อไว้ก็จะมีชื่อตามที่บอกแต่ถ้าไม่ตั้งชื่อก็จะเห็นตามที่ลงไว้ครับผมเป็นตัวเลขลักษณะนั้นครับผม เราจะไปดูคลิปที่ผมได้ทำไว้เพื่อเข้าไปแก้ไขและก็ใส่เสียงนะครับผม ครับก็เลือกคลิปที่เราต้องการทำได้เลยครับผมอย่างคลิปตัวนี้ผมที่จะยกตัวอย่างให้ดูครับผม แล้วก็กด การ ตัวนี้มันจะมีการเพย์ซ้ำนะครับการแชร์แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นการทำซ้ำ อันที่4ก็จะเป็นรูปถังขยะนี่การลบทิ้งครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำซ้ำครับผม กดเข้าไปครับเป็นโปรเจกต์ที่จะทำซ้ำนะครับ กด ตกลงได้เลยครับ เนี่ยครับกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็จะ เจอโปรเจกต์เดิมที่เราทำอยู่ครับผมลองดู เรากด play ดูสักรอบหนึ่งครับเพื่อจะ ดูโปรเจกต์ที่เราเลือกว่าตรงใช่กับ โปรเจกต์ที่เราเลือกหรือเปล่าครับผม นะครับเราจะมาทำกันครับเรา เริ่มได้เลยครับการ จะใส่ sound เสียงแล้วก็กดที่ Audio ได้เลยครับผม กด Audio ปุ๊บแล้วก็ เลือก sound ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับผมแต่ sound ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าถ้าลง YouTube ไปแล้วเนี่ย ถ้ามีการติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังครับผม ก็อย่างตัวนี้ Ocean View ตัวนี้ผม ได้ทำการโหลดมาแล้วก็เป็น เสียงที่ทาง YouTube เสียงฟรีครับ นะครับเสียงก็อาจจะดังไปแล้วกดเครื่องหมายบวกได้เลยครับ เสียงก็จะมาแล้ว ก็คือให้กดเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับผม ก็ ตัวเสียงซาวก็จะเข้ามาในตัวคลิปเราเป็นด้านล่างเห็นไหมครับเป็นลักษณะสีเขียวตัวนี้ครับผมเราสามารถคลิกตรงสีเขียว เพื่อปรับโวลุ่มให้มันเบาลงมาครับผมเป็นเสียงซาวประกอบถ้าเสียงดังเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ เราใส่คำพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าลักษณะจะเสียงดังกว่า เสียงซาวจะดังกว่าเสียงพูดลักษณะนี้ครับผมแล้วก็ ปรับเสียงซาวมันเบาลงโดยกด ที่ตัวเสียงซาวด้านล่างจะขึ้นแถบสีเหลืองเห็นไหมครับ แล้วก็กดที่ รูปลำโพงเนี่ยครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมาครับปรับระดับ ให้ต่ำสุดครับผม ต่ำสุดประมาณสัก4ครับกำลังโอเค กำลัง เสียงจะไม่ดังครับผม แล้วก็โอเคในระดับที่ว่าใส่เสียงพูดได้ ครับอันนี้ปรับไปที่4เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยครับ เห็นไหมครับ ใส่เครื่องหมายถูกแล้วลองเรามาเพลย์ฟัง ลักษณะอีกทีหนึ่ง ครับ เพื่อจะฟังเสียง เพลงว่าขนาดไหน อย่าลืมสำหรับ คลิปที่ต้องการจะปิดเสียงนะครับ ที่เราอัดมามันก็คือทำลักษณะเดียวกันครับผมก็คือให้กดที่คลิป นั้นๆครับ เนี่ยครับกดก็คือเครื่องหมายสีเหลืองแล้วครับ แล้วก็ไปปิดเสียงกดที่ลำโพงนี่ครับ แล้วก็ปรับวอลลุ่มครับผม ปรับวอลลุ่ม จะปิดเลยก็ได้ครับก็คือศูนย์ที่เสียงก็จะปิดลงแล้วครับ หรือเราจะต้องการจะเปิดเบาๆมันก็ตามที่เราต้องการครับผมอันนี้คือลองเปิดแล้วก็ฟังดู อันนี้ผมจะทำเป็นปิดเสียงไปแล้วกันครับผมก็คือจะไม่มีเสียงของคลิปแล้ว เมื่อ โอเคแล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยครับ แล้วเราก็มากดฟังทีนี้อีกรอบหนึ่ง คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมการใส่ซาวเสียง ลักษณะนี้ครับผมก็คือเพื่อนๆก็หาโหลดได้ใน YouTube นะครับผมเป็นเสียงที่ว่าเป็น ตัวฟรีนะครับผมจะไม่ติดลิขสิทธิ์ครับผม ก็ลองทำดูกันครับถ้า ขาดตกบกพร่องไงก็ขออภัยด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ